ครับก็สวัสดีครับพบกับสุขสรรณ์499ครับ วันนี้ <coughs> บรรยากาศการออกหาอยู่หากินไม่ดีนะครับ <laughs> แล้วก็ไม่ค่อยมีวิธีออกหาอยู่หากินครับ ก็เลยมาหาอยู่หากินหลังบ้านด้วยการเริ่มต้นเพื่อที่จะ ถอนหญ้านะครับหญ้าที่สูงข้างหลังครับดูครับ ครับเราก็จะถอนออกเพื่อที่จะ ทำการปลูกผักนะครับต่อไปนะครับ ซึ่ง หญ้าทำไมถึงไม่ใช้จอบใช้เสียมในการ ขุดเพื่อที่จะ เอาหญ้าออกนะครับเราก็จะส่วนมากเราจะใช้วิธีการดึงนะครับเพราะว่ารากมันจะได้ออกหมดเพราะว่าตัวนี้ดินยัง เหลวอยู่นะครับเราก็จะดึงออกทั้งรากอย่างนี้มันจะดีกว่านะครับ ส่วน ที่ถอนออกไปเราก็จะไปให้ไก่นะครับ ไก่ตรงโน้นนะครับ เห็นหรือเปล่าเอ่ย ตรงคอกไก่นะครับ โอ้ยซูมไม่ได้ซะด้วย ครับเราก็จะไปให้ไก่กินจิกกินนะครับ ในป่าครับ ซึ่งก็ บรรยากาศกำลังรกนะครับ เรา ก็ จะทำการถอน เพื่อทำแปลงผักนะครับต่อไปนะครับ เราจะถอนออกแบบนี้ครับ ถอนแล้วก็ เพราะว่าหญ้าบางตัวถ้าเราไม่ถอนอย่างนี้ มันก็จะไม่ออกนะครับ มันก็ยังเกิดมาอยู่นะครับ ซึ่งเราจะใช้วิธีนี้มันจะโล่งเตียนกว่านะครับ หรือไม่ก็ ถ้าเหลือจากให้ไก่ นะครับ เราก็จะทำการ ขุดหลุมนะครับ ตรงแปลงที่เราจะลงสมมติจะลงตรงนี้แล้วก็ขุดขุดขุดออกครับแล้วก็หญ้าลงนะครับแล้วค่อยถมนะครับ แต่ตอนนี้ก็คือ ต้องกำจัดหญ้าออกก่อนหมดก่อนนะครับค่อยมาดูว่าเราจะต้อง ลงมือแบบไหนนะครับ ในการเตรียมตัว รอจังหวะนะครับ ว่า ฝนจะหมดหรือยังนะครับ ถ้าฝนหมดเราก็จะมีโอกาสในการปลูกผักนะครับ ซึ่งการดูแล โดยที่ไม่มีฝนเนี่ยมันจะง่ายกว่านะครับ ดินจะไม่มีความชื้นมาก พวกรา พวกเชื้อราเชื้อแป้งจะได้ไม่เยอะนะครับ เราก็จะ ค่อยจัดการกันไปนะครับ ต้นไม้ หญ้าอย่างนะครับ เราจะใช้วิธีการดึงออกนะครับ เราจะไม่ใช้วิธีการ จอบสับ สำหรับของผมนะครับ ซึ่งมันจะดีกว่า การที่เราใช้จอบนะครับเพราะว่าบางที การใช้จอบเนี่ย ไอ้ หญ้าแดงๆแบบนี้ครับนี่ ถ้ามันขาดอย่างนี้นะครับ เนี่ย มันยังจะยังเหลือ ขั้วพอที่จะเกิดใหม่ได้ มันก็จะลงไปฝังในดินนะครับ แล้วก็เกิดขึ้นมาใหม่ แต่ถ้าเราถอนขึ้นมาเป็น เถาเป็นเครือแบบนี้ มันก็จะ ไม่ค่อยขึ้นเยอะนะครับ ขึ้นเหมือนกันครับแต่มันจะขึ้นน้อย มันจะเหลือเฉพาะที่มันขาด นะครับ กับที่มันไม่แห้งนะครับ แล้วเวลาเราขุดมันก็จะไปถมมันถมลงไปในดิน แล้วมันจะเกิดขึ้นมาใหม่นะครับ ถ้าเรา ใช้จอบในการสับเนี่ย มันจะเป็นการ ขยายพันธุ์หญ้าพวกนี้ครับ มันจะเป็นหญ้า ไปอย่างนี้ครับ นี่ครับ ถ้าเหลืออย่างนี้เหลือข้ออย่างเงี้ย ก็จะเกิดใหม่ได้นะครับ <coughs> ยิ่งเป็นข้อแก่ๆแบบนี้ เนี่ยยิ่งเกิดดีนะครับเนี่ย ตัดอย่างนี้เราสับปุ๊บ จอบสับนะครับขาดตรงนี้ลงไปฝังดินมันก็จะเกิดใหม่นะครับ มัน อยู่กับการสังเกตและการ ปรับปรุง เปลี่ยนแปลงดิน นะครับ ของเราว่าเราจะใช้วิธีการ แบบไหนแค่นั้นเองนะครับ ซึ่ง หลายๆคน อาจจะใช้วิธีการสับ นะครับก็ได้ครับแต่ว่า มันจะต้องมีแดดเพื่อที่จะ ทำให้ ดินแห้ง แล้วก็ทำให้หญ้าพวกนี้แห้งนะครับแต่ถ้ายังเป็น ฤดูฝนเนี่ย มันจะไม่ค่อยแห้งนะครับมันจะเกิดใหม่ แม้กระทั่งหญ้าไอ้เนี่ย <coughs> เขาเรียกหญ้าอะไรนี่ อ่อมแซบอะไรเนี่ยนี่ครับ เหลือ รากแค่นิดเดียวก็เกิดนี่ครับเนี่ยเหลือเป็นข้อเล็กเงี้ย เขาก็จะเกิดใหม่เร็วมากๆหญ้าอันนี้นะครับ แต่ ก็ดีเพราะว่าหญ้านี้ ไก่จะชอบมากนะครับ ถ้า จะปลูกให้ไก่กินนะครับไก่ไข่เนี่ยชอบมากๆแล้วก็ไข่ดีด้วย ซึ่งผมก็ ที่มีเยอะๆนี่เพราะว่า ก็จะถอนไปให้เขากินนะครับ ถอนไปให้ไก่ไข่กินนะครับ กับการทำเกษตรบ้าๆของผมนะครับ ก็แล้วแต่ครับว่าใครชอบแบบไหนใครจินตนาการพื้นที่ดินของตัวเองเป็นอย่างไรนะครับ ซึ่งแล้วแต่ว่า สภาพดินจะเป็นแบบไหนนะครับ ส่วนดินตรงนี้ กว่าจะปรับปรุง ให้กลับมาเป็นดินร่วนซุยแบบนี้ได้เนี่ยใช้เวลานานนะครับ เพราะว่าที่ตรงนี้ จะเป็นดินทรายร่วนปนทราย ไม่ใช่ร่วนมากแต่จะเป็นดินทรายมากกว่านะครับ กว่าจะปรับปรุงให้มาเป็นดินร่วนแบบนี้นี่ ต้องอาศัยต้นไม้ต้องอาศัยหญ้าเยอะมากๆนะครับก็คือ ทำ ถอนหญ้าออกมาแล้วเราก็จะขุด ที่ตรงที่จะทำแปลง แล้วก็ถมหญ้าลงไป นะครับ ถอนให้ลึกขุดลึกได้แค่ไหนยิ่งดีครับเพราะว่าไอ้หญ้าตัวนี้ จะไปกลายเป็นปุ๋ยอยู่ข้างล่างนะครับ แล้วเวลาทำสวนเราก็จะเอาปุ๋ยคอกปุ๋ยอะไรมาใส่ข้างบนนะครับ เพื่อที่เป็นแปลงผักของเรานะครับ มันจะค่อยปรับปรุงไปเรื่อยปรับปรุงไปเรื่อยปรับปรุงไปเรื่อยจนกว่า ดินทรายจะกลายเป็นร่วนสีดำ นะครับ ไส้เดือนนี่ ผมทำอยู่ตรงนี้ หลังบ้านตรงนี้ ประมาณสัก3 ปีปีที่4ค่อยมีไส้เดือนมาอยู่นะครับ ไส้เดือนตัวใหญ่ตัวแดงนะครับซึ่งไม่ใช่ตัวเหลือง ตัวแดงนะครับ จะเป็นไส้เดือนใหญ่ตัวดำนะครับซึ่งเป็นตัวช่วยในการที่จะปรับปรุงดินของเราให้ดีที่สุดนะครับ กับไส้เดือนนะครับ ซึ่ง ไม่ใช่การเรียนรู้ ไม่ใช่ ได้ไปรู้มาแต่ว่าเป็นการสังเกตของผมเองนะครับ <laughs> อาจจะไม่ใช่สาระที่ถูกต้องนะครับก็อย่าเพิ่งว่ากันนะครับ <laughs> เพราะว่าผม เป็น ช่วงนั้นเป็นช่วงที่มาดูแลแม่ป่วยนะครับก็ไม่มีอะไรทำ พอป้อนข้าวป้อนน้ำป้อนอาหารเสร็จไม่มีอะไรทำก็เดินมาหลังบ้านมาทำสวนนะครับ ปลูกผักปลูกหญ้านะครับ จนกระทั่งแม่เสียไปก็ เป็นการสะสมความรู้ของดินตัวเองนะครับว่าจะต้องทำอย่างไรถึงจะได้ดินถึงจะได้ต้นไม้นะครับ <laughs> เป็นการสะสมประสบการณ์นะครับ อย่าว่าผมมีอะไรมากนะครับเป็นความบ้าของผมเอง <laughs> นะครับหวานไปครับ สังเกตแล้วก็เรียนรู้แค่นั้นเองครับ กว่าดินจะดำกว่าดินจะกลับมาร่วนซุยต้นไม้ใหญ่นะครับ ปลูกมะนาวนี่ตรงนี้ ไม่ธรรมดาครับตรงนี้ปลูก4ต้น แล้วที่ซื้อมาปลูกนะครับแต่ก็ไม่รอดสักต้นนะครับ จนถึงปัจจุบันนี้ก็แล้วกล้วยหอมมาใส่แทน เพื่อปรับปรุงดินกว่า ก็จะมีกล้วยหอมนะครับตรงนั้นนะครับ ส่วนมะรุมพวกนี้ก็ไม่ใช่ปลูกนะครับเนี่ย เอาฝักมา แล้วก็มาทิ้งนะครับแล้วก็เกิดนะครับ <laughs> แม้กระทั่ง นี่ครับ ลูก มะเม่าต้นใหญ่เนี่ย ก็ใช้เมล็ดทิ้งนะครับ <laughs> มะขามอย่างเงี้ยนะครับขนุนอย่างเงี้ย ไม่ใช่ของที่ซื้อมาปลูกนะครับซื้อมากินแล้วก็โยนทิ้งนะครับถึงเกิดนะครับ ก็ไม่รู้ว่า ฝีมือในการปลูกการทำของตัวเองจะเป็นแบบไหนก็ไม่รู้เหมือนกันครับ แต่ก็ พยายามที่จะทำนี่ครับดูพริกต้นนี้ครับ เนี่ยปีหนึ่งนะครับเนี่ยไม่ใช่ว่าอันนี้ครับ บางทีก็ติดลูกบางทีก็ไม่ติดลูกด้วยความ ที่เขาอยู่ในร่มกับต้นไม้บังแดดบังแสงนะครับตอนเย็นก็หลังคาบ้านบังแสงนะครับเนี่ยแต่เขาก็ยังอยู่ได้ แต่ถามว่ามีลูกไหม บางทีก็ติดลูกให้ได้กินบางทีก็ไม่ติดอย่างช่วงนี้ ฝนจะลงมานี่ครับเขาก็จะมี ช่อดอกออกมาอยู่นะครับ แต่จะไม่ค่อยติดลูกนะครับ ก็ว่านไปครับ อันไหนกินได้ค่อยว่ากันอันไหนกินไม่ได้ก็ จัดการไปนะครับ ดูสิครับเนี่ยอย่างมะรุมต้นเนี้ยดู ปลูกไว้เนี่ย ดูเจาะ รูโพรงไปหมดเลยนะครับเนี่ย นี่ครับการทำเกษตรบ้าๆของผมครับ ก็จะเป็นแบบนี้แหละ พอได้ เก็บกินลูกสุก แย่งกันกับกระรอกและก็นก หวานดีครับ เมา ปกติดกนะครับแต่ไม่ทันนก ลูกร่วงดูครับ คุณนก เข้ามาเก็บกินนะครับ คุณนก คุณกระแตนะครับ เข้ามาเก็บกิน ก็ไม่บานครับ นะครับ เดี๋ยวจะกลายเป็นคนขี้โม้ครับทำงานดีกว่าครับ พอดีว่า ผมพยายามที่จะเข้าไลฟ์สดวันนี้เข้าไม่ได้นะครับ <laughs> ไม่รู้เป็นไงมือใหม่อยากจะไลฟ์สดลองดูแต่ก็ไม่สามารถทำได้นะครับ <laughs> คงต้องไปศึกษาการเข้าไลฟ์สดซะหน่อยนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับกับไลฟ์สดนะครับ <laughs> คือพยายามนั่ง ทำตั้งแต่เช้าแล้วครับตั้งแต่มาขุดทีแรกทำไม่ได้ก็พัก แล้วก็ พักแล้วก็มาทำใหม่ก็ยังเข้าไม่ได้เดี๋ยวค่อยไปเรียนรู้กันใหม่ก่อนนะครับกับการไลฟ์สดนะครับ <laughs> ค่อยว่ากันครับ ตอนนี้ ทำ คลิปดีกว่าแล้วก็ ทำสวนไปครับ เหนื่อยก็พักครับ นี่ครับ เหนื่อยมากๆครับ นะครับเข้าบ้านใหม่ครับ ค่อยมาดูตอนทำเสร็จแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ